รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับครูพิพล โสพลจันเพชร ครูอาสาสมัครกศน.ประจำสถาบันศึกษาปนกศน.อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนต่อกันในบทที่ 7 ในเรื่องขั้นตอนการเขียนโครงการพัฒนาอาชีพ และเรื่องการเขียนแผนปฏิบัติการ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ การตรวจสอบโครงการพัฒนาอาชีพ นะครับสำหรับวันนี้ท่านนักศึกษาพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ครับมาต่อกันในบทที่ 7 นะครับ ในเรื่องโครงการพัฒนาอาชีพ เรื่องที่ 2 กันต่อนะครับคราวที่แล้วเรายังค้างกันอยู่นะครับในขั้นตอน การเขียนโครงการพัฒนาอาชีพนะครับ เรามาต่อกันในหัวข้อที่ 8 เครือข่ายนะครับ เครือข่ายหมายถึงหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน กลุ่มบุคคล ชุมชน และแหล่งวิทยาการที่มีส่วนร่วมส่งเสริม สนับสนุน ประสานงานและมีการจัดกิจกรรมเชื่อมโยงกันนะครับ และเกื้อหนุนกันในการระบุเครือข่าย จึงต้องกำหนดให้ชัดเจนว่าเครือข่ายมีหน่วยงานหรือบุคคลใดบ้าง และมีส่วนเกี่ยวข้องกับการดำเนินงานโครงการนี้อย่างไรนะครับ นี่ในส่วนของเครือข่ายนะครับ ในส่วน ที่ 9 นะครับก็คือการประเมินผลและรายงานผล โครงการพัฒนาอาชีพ เป็นการระบุว่าการดำเนินงานโครงการนี้กำหนดจะประเมินผลโครงการนี้อย่างไร ด้วยวิธีใดนะครับ ซึ่งการประเมินโครงงานนี้สามารถแบ่งได้ 3 ระยะด้วยกันนะครับ ก็คือ 1. การประเมินผลก่อนดำเนินโครงการ เป็นการตรวจสอบความพร้อมของปัจจัยต่างๆที่ต้องใช้ได้แก่ เงินลงทุน วัสดุ อุปกรณ์ แรงงาน ตลาด ระบบการจัดการ ความถนัด ความสอดคล้องของอาชีพกับชุมชน เพื่ออะไรนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดในระยะเริ่มต้นของโครงการนะครับ นี่คือตัวที่1นะครับในการ ประเมินโครงการนะครับ 2. ประเมินผลระหว่างดำเนินโครงการนะครับ ก็คือเป็นการประเมินระหว่างการดำเนินงานนะครับก็เพื่อทราบความก้าวหน้าของงานแนวโน้มความสำเร็จของโครงการ และมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างเพื่อหาวิธีแก้ไขนะครับนี่คือข้อที่2ประเมินผลระหว่างดำเนินโครงการนะครับเมื่อกี้ประเมินผลก่อนดำเนินโครงการ 3. ประเมินผลเมื่อสิ้นสุดโครงการนะครับระยะที่3ก็คือเป็นการประเมินผลเพื่อหาข้อสรุปเมื่อสิ้นสุดโครงการ ว่าประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายหรือไม่นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะเหตุใดมีปัญหาอุปสรรคอย่างไรและมีวิธีแก้ไขอย่างไรนะครับ ซึ่งวิธีการประเมินโครงการนะครับก็คือเริ่มจากประเมินก่อนระหว่างแล้วก็เมื่อสิ้นสุดนะครับ วิธีการประเมินผลเนี่ยมีได้หลายวิธีนะครับอาจใช้หลายๆวิธีประกอบกันก็ได้เช่นกัน เช่นแบบประเมินการอภิปราย โดยการดำเนินการเมื่อโครงการสิ้นสุดลงตามระยะเวลาที่กำหนดหลังจากนั้นก็ประมวลข้อมูลการดำเนินงานสรุปเป็นรายงานทุกครั้ง เพื่อจะใช้เป็นข้อมูลในการดำเนินงานครั้งต่อไปหรือรายงานให้เจ้าของกิจการอาชีพทราบนะครับ ข้อที่ 10 ผู้รับผิดชอบโครงการพัฒนาอาชีพในส่วนนี้นะครับให้กำหนดระบุชื่อผู้รับผิดชอบโครงการพัฒนาอาชีพ ให้ชัดเจนเลยนะครับในกรณีที่เป็นโครงการที่มีผู้ร่วมงานหลายคนให้ระบุไว้ด้วยว่ามีกี่คน ใครบ้าง รับผิดชอบการดำเนินงานด้านใดของโครงการพัฒนาอาชีพนั้นๆนะครับในส่วนของผู้รับผิดชอบโครงงานพัฒนาอาชีพเนี่ยเราต้องระบุให้ชัดเจนว่าใครทำอะไรนะครับรับผิดชอบเรื่องอะไร 11นะครับความสัมพันธ์กับโครงงานอื่น นะครับ ในการระบุความสัมพันธ์กับโครงการอื่นเป็นการระบุว่าโครงการที่ดำเนินงานนี้ เอื้อประโยชน์ต่อเนื่องหรือประสานงานกับโครงการอื่นอย่างไรนอกจากนี้ยังเป็นการตรวจสอบด้วยว่าโครงการต่างๆที่ระบุ ดำเนินงานมีความสัมพันธ์กันหรือมีความซ้ำซ้อนกันหรือไม่นะครับ 12 นะครับผลที่คาดว่าจะได้รับ เป็นการกำหนดผลผลิตในด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้นทันทีเมื่อสิ้นสุดโครงการพัฒนาอาชีพ รวมถึงผลลัพธ์ในด้านต่างๆที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะครับ ก็ครบไปนะครับ12ของขั้นตอนการเขียนแผนโครงการนะครับ มี12หัวข้อด้วยกัน ทีนี้เรามาเรียนต่อกันในเรื่องที่3นะครับการเขียนแผนปฏิบัติการนะครับ การดำเนินงานอาชีพนะเมื่อจัดทำโครงการเรียบร้อยแล้ว เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปอย่างมีระบบ ผู้ดำเนินงานโครงการควร ต้องจัดทำแผนปฏิบัติการนะครับ โดยนำขั้นตอนที่ระบุไว้ในวิธีดำเนินการมาจัดทำรายละเอียดนะครับตามแบบฟอร์มดังตัวอย่างที่ครูจะให้ดูนะครับ ก็จะมีนะครับการเขียนแผน กิจกรรมหลักทำอะไรบ้างนะครับเราเขียนให้ชัดเจนนะครับแต่ละขั้นตอนของโครงการ วัตถุประสงค์แต่ละตัวเพื่ออะไรนะครับ กลุ่มเป้าหมายเป็นใครนะครับ เป็นใครระบุไปเลยนะครับกลุ่มเป้าหมาย เป้าหมายทั้งหมด ถ้าเป็นคนก็มีกี่คนนะครับ ใส่ไปนะครับให้ถูกต้องพื้นที่ดำเนินการนะครับที่เราทำที่ไหนหมู่ที่ตำบลอะไรอำเภออะไรนะครับจังหวัดอะไรนะครับ เราใส่ให้ถูกต้องครับระยะเวลานะครับ จากวันไหนถึงวันไหนนะครับ ใส่วันที่เลยก็สมมติวันที่1มกราถึงวันที่31มกราอย่างนี้เป็นต้นนะครับ งบประมาณก็คืองบประมาณแต่ละขั้นตอนนะครับแต่ละกิจกรรมที่เราใช้ นะครับว่ามีเท่าไหร่นะครับสมมติว่า เริ่มประชุมวางแผนวันที่เท่าไหร่เป้าหมายวัตถุประสงค์เพื่อวางแผนดำเนินงานกลุ่มเป้าหมายเป็นใครกลุ่มเป้าหมายอาจจะเป็นนักศึกษา นะครับ นักศึกษากศน.เป้าหมายกี่คน20คน พื้นที่ดำเนินการหมู่ที่5ตำบลรูสมิเลอำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานีนะครับระยะเวลา วันที่1ถึงวันที่2มกราคม 2563นะครับงบประมาณ500 บาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือการเขียนแผนนะครับ ขั้นตอนการเขียนแผนปฏิบัติการเราระบุรายละเอียดให้หมดนะครับกิจกรรมอะไรเรามีกิจกรรมอะไรบ้างในขั้นตอนการเขียนโครงการนะครับ วัตถุประสงค์แต่ละข้อเป้าหมายเป็นใครกลุ่มเป้าหมายเป็นใครเป้าหมายมีจำนวนเท่าไรพื้นที่ที่เราจะทำที่ไหนนะครับระยะเวลาจากเวลาช่วงเวลาเท่าไรงบประมาณใช้เท่าไรนะครับนี่คือ ทั้งหมดนะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องที่ 4 นะครับ การตรวจสอบโครงการพัฒนาอาชีพนะครับ การตรวจสอบโครงการนะครับหมายถึงกระบวนการการวัดและการตรวจสอบ ที่ทำเป็นประจำในแต่ละระยะของการดำเนินงานโครงการนะครับนี่คือการตรวจสอบโดยจะทำการวัดและตรวจสอบปัจจัยนำเข้าได้แก่ ความพร้อมของทุน แรงงานตลาดการจัดการ ความถนัด ความสอดคล้องของอาชีพกับชุมชนกระบวนการดำเนินงานนะครับตรวจสอบการดำเนินงานของโครงการว่าเป็นไปตามแผนหรือไม่และติดตามผลผลิต ผลิตภัณฑ์บริการที่เกิดขึ้นว่าเป็นอย่างไรนะครับ โดยการติดตามโครงการมีจุดหมายก็คือเพื่อให้ข้อมูลแก่ฝ่ายบริหารในการชี้ให้เห็นสถานการณ์ของโครงการเกี่ยวกับการใช้ทรัพยากรการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ หรือผลผลิตผลิตภัณฑ์บริการของโครงการเพื่ออะไรเพื่อการแก้ไขปรับปรุงสถานการณ์ต่างๆของโครงการที่เป็นปัญหาได้ทันท่วงทีนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูการควบคุมโครงการนะครับการควบคุมโครงการหมายถึง กระบวนการที่บังคับให้กิจกรรมต่างๆเป็นไปตามแผนงานและวัตถุประสงค์ที่ได้กำหนดไว้ การควบคุมโครงการจะช่วยกระตุ้นให้ผู้บริหารโครงการตลอดจน ผู้ปฏิบัติงานโครงการให้สนใจช่วงการดำเนินงาน นะครับ เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้การดำเนินงานเบี่ยงเบนไปจากแผนนะครับ แล้วก็เพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดเมื่อสถานการณ์ไม่เป็นไปตามที่วางแผนไว้ อีกอย่างก็คือเพื่อให้โครงการประสบ ความสำเร็จนะครับ ระบบการควบคุมโครงการเกี่ยวกับสิ่งต่างๆควรควบคุมโครงการใน 5 ด้านนะครับระบบการควบคุมเนี่ยจะมีด้วยกัน 5 ด้าน 1. การควบคุมทรัพยากรทางกายภาพนะครับ ได้แก่การตรวจสอบว่าวัตถุประสงค์อุปกรณ์เครื่องมืออาคารที่ดินและบุคลากรผู้ปฏิบัติงาน นะครับ มีปริมาณและลักษณะตามที่กำหนดไว้สำหรับการปฏิบัติงาน เพื่อให้เกิดการประหยัดในการบรรลุวัตถุประสงค์นะครับนี่คือการควบคุมทรัพยากรทางกายภาพ ต่อไปนะครับการควบคุมกระบวนการปฏิบัติงานได้แก่ การตรวจสอบกำกับดูแลเทคนิคเครื่องจักรเครื่องมือต่างๆและวิธีปฏิบัติงานของบุคลากรผู้ปฏิบัติงานนะครับ ก็เพื่อให้ถูกต้องตรงตามหลักการที่กำหนดไว้สำหรับการปฏิบัติงานนั้นๆนะครับ นี่คือการควบคุมกระบวนการปฏิบัติงานนะครับ ต่อไปเรามาดูตัวที่3นะครับการควบคุมผลการปฏิบัติงาน เป็นการจัดการให้โครงการการผลิตได้ปริมาณตามที่กำหนดไว้ตามคุณภาพและตามช่วงเวลาที่กำหนดนะครับ กับการควบคุมผลการปฏิบัติงานครับก็คือการผลิตปริมาณตามที่กำหนดไว้ให้ได้ตามคุณภาพนะครับตามช่วงเวลาที่เรากำหนดไว้ ต่อไปตัวที่4นะครับก็คือการควบคุมด้านการเงิน ได้แก่การควบคุมด้านรายจ่าย การควบคุมด้านงบประมาณและด้านการบัญชีนะครับส่วนนี้สำคัญนะครับ ก็เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่ารายรับและรายจ่ายของโครงการเป็นไปตามแผนและโครงการสามารถทำให้เกิดผลผลิตผลิตภัณฑ์บริการตามวัตถุประสงค์ นะครับนี่คือการควบคุมด้านการเงิน ต่อไปเรามาดูตัวที่5นะครับการควบคุมบุคลากรนะครับ เป็นการควบคุมพฤติกรรมการปฏิบัติงานของทีมงาน โครงการให้เป็นไปตามวิธีการที่กำหนดไว้ และให้เป็นไปตามกำหนดการโครงการ การควบคุมการปฏิบัติงานของบุคลากรอาจใช้การประเมินผลการปฏิบัติงานแบบเป็นระบบและเป็นทางการก็ได้นะครับ การติดตามและการควบคุมโครงการเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกันและมักใช้ควบคู่กันนะครับเพื่อปรับ การปฏิบัติงานให้ไปสู่ทิศทางที่ต้องการนะครับ กล่าวคือ เมื่อได้ติดตามดูผลการปฏิบัติงานว่าเป็นอย่างไรแล้วนะครับ ต้องมีการควบคุม เพื่อปรับการปฏิบัติงานให้ไปสู่ทิศทางที่กำหนดไว้ในแผนนะครับ เพื่ออะไรนะครับ ก็เพื่อช่วยให้โครงการบรรลุสิ่งที่เป็น วัตถุประสงค์ของโครงการ ในการดำเนินงานโครงการการติดตามและการควบคุม จึงช่วยให้โครงการมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ เรามาดูการรายงานผลนะครับการรายงานผลเนี่ยเป็นการสรุปจากผลการประเมินว่าเป็นไปตามโครงการหรือไม่มีปัญหาอุปสรรคอย่างไรนะครับ เรารายงานผลเพื่ออะไรนะครับ ก็เพื่อหาแนวทางแก้ไขและส่งเสริมให้การปฏิบัติงานตามโครงการนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นะครับ ในการรายงานผลนะครับ การประเมินโครงการเนี่ยนอกจากจะประเมินความสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้แล้วนะครับ ผู้ประกอบการควรทำการประเมินด้านคุณธรรมจริยธรรมของตนเองด้วยนะครับ เพราะอะไรนะครับเพราะผู้ประกอบการส่วนใหญ่นะจะนึกถึงแต่ผลกำไร โดยไม่คำนึงถึงคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งจะมีผลต่อความมั่นคงของอาชีพในระยะยาวด้วยนะครับ นั่นคือการประเมินผลโครงการนะครับ เดี๋ยวเรามาลองมาดูนะครับครูจะมีกิจกรรม ให้นักศึกษานะครับลองเขียนโครงการพัฒนาอาชีพของตัวเองนะครับ กิจกรรมการเขียนโครงการพัฒนาอาชีพนะครับให้นักศึกษาเตรียมจดไว้นะครับจดหัวข้อไว้ก่อนแล้วเดี๋ยว นักศึกษาลองเขียนดูนะครับ ครูจะให้ผู้เรียนครับเขียนโครงการพัฒนาอาชีพตามที่ผู้เรียนสนใจนะครับคนละ1โครงการนะครับ โดยครูจะมีหัวข้อให้นะครับว่าจะเขียนอย่างไรนะครับ อันที่1นะครับชื่อโครงการนะครับให้ระบุให้ชัดเจนเลยนะครับว่าเราจะทำโครงการอะไรนะครับเช่นโครงการปลูกกล้วยน้ำว้าเราก็เขียนเลยโครงการปลูกกล้วยน้ำว้า โครงการปลูกมะม่วงนะครับหรือว่าโครงการ ขายน้ำนะครับสมุนไพรแล้วแต่นะครับอันนี้แล้วแต่นักศึกษาเลือกเอาเลยนะครับโครงการแต่ว่าเขียนให้ชัดเจนว่าชื่อโครงการ เขียนใช้โครงการอะไรนะครับ อันที่2นะครับหลักการและเหตุผลนะครับ หลักการและเหตุผลนี้นักศึกษาเขียนจากภาพรวมกว้างๆนะครับเหตุผลที่เราได้คิดจะทำโครงการนี้นะครับ ให้เริ่มจากภาพรวมกว้างๆก่อนครับแล้วก็ แคบเข้ามาครับเหตุผลว่าเราทำโครงการนี้เพื่ออะไรนะครับ ให้เขียนหลักการให้ อ่านแล้วเข้าใจว่านี่คือสิ่งที่เราจะทำนะครับเช่นเราจะ ปลูกกล้วยน้ำว้านะครับก็หลักการครับเนื่องจากว่า หลักมีตลาดรองรับนะครับมีผู้บริโภคอะไรอย่างนี้ครับเราเขียนให้เป็น รูปแบบของเนื้อหานะครับ เป็นความเรียงนะครับเขียนมาหลักการและเหตุผล 3นะครับวัตถุประสงค์นะครับวัตถุประสงค์นี้เราอาจจะมีข้อหรือ2ข้อแล้วแต่นะครับ แต่บอก จุดประสงค์ให้ชัดเจนนะครับ ถ้าเราจะปลูกทุเรียน วัตถุประสงค์ก็เพื่อ จำหน่ายหรือเพื่อปลูกทุเรียนไว้รับประทาน เพื่อปลูกไว้เพื่อจำหน่ายอันนี้แล้วแต่นะครับแต่ว่าระบุวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนในสิ่งที่คิดว่าเราจะทำได้ตามวัตถุประสงค์นะครับ เป้าหมาย เท่าไหร่นะครับที่ไหนอย่างไรนะครับ เป้าหมายถ้าเป็นจำนวนปลูกต้นไม้กี่เป้าหมาย ทุเรียน20ต้น อะไรอย่างนี้นะครับ ระบุไปเลยให้ชัดเจนนะครับอันที่5นะครับ วิธีดำเนินการนะครับ อันเมื่อกี้เราเรียนไปแล้ววิธีการดำเนินงานนะครับมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ วัตถุประสงค์อะไรเป้าหมายเท่าไหร่ กลุ่มเป้าหมายเป็นใครทำที่ไหนพื้นที่ใช้งบประมาณอย่างไรนะครับเมื่อกี้รายละเอียดนะครับครูชี้แจงให้แล้วนะครับ ระยะเวลาในการดำเนินงานโครงการนะครับ ระยะเวลาจากเริ่มไปจนถึงสิ้นสุดนะครับใช้เวลาเท่าไหร่เราระบุให้ชัดเจนเลย ตั้งแต่วันที่1มกราถึง5 63ถึงวันที่31มกรา31ธันวา63อันนี้แล้วแต่นะครับให้เราระบุไปนะครับตามโครงการที่เรา เขียนมา7นะครับงบประมาณ ใช้งบประมาณเท่าไหร่เราก็คำนวณมางบประมาณ รายละเอียดค่างบประมาณทั้งหมดที่เราจะใช้เราก็ เขียนรายละเอียดไปนะครับค่าแต่ละอย่างนี้เท่าไหร่นะครับถ้าปลูกต้นไม้ค่าต้นไม้ค่าปุ๋ย ค่าเช่าที่ดิน อันนี้แล้วแต่เรานะครับ ใส่มาให้ครบนะครับ8เครือข่ายมีใครบ้างเครือข่ายที่ร่วมกิจกรรมกับเราเกษตรอำเภอเกษตรตำบลอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าเราทำโครงการเกี่ยวกับการเกษตร ต่อไปนะครับการประเมินผลและรายงานผลโครงการครับก่อนระหว่างหลังนะครับ อันนี้เมื่อกี้เพิ่งเรียนไปนะครับ ผู้รับผิดชอบโครงการครับมีใครบ้างนะครับถ้าเราทำคนเดียวก็ใส่ชื่อเราถ้าเราทำหลายคนก็ใส่ให้ครบนะครับแล้วก็แต่ละคนรับผิดชอบหน้าที่อะไรเราใส่ให้หมดนะครับ 11 ความสัมพันธ์กับโครงการอื่นมีไหมถ้ามีเราก็ใส่ไปนะครับ ผลที่คาดว่าจะได้รับอะไรบ้างนะครับ ที่เราทำโครงการนี้นะครับถ้าปลูกทุเรียนผลที่ได้ก็คือผลทุเรียนนะครับได้ขายได้อะไรก็ว่าไปนะครับ นี่คือ การให้นักเรียนไปเขียนโครงการมา1โครงการนะครับฝึกทำกันดู ต่อไปนะครับ กิจกรรมที่2ครับการบันทึกข้อมูลสรุปผลการดำเนินงานโครงการนะครับ จดหัวข้อไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวลองกลับไปทำดูนะครับ ให้ผู้เรียนบันทึกข้อมูลสรุปผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาอาชีพของตนเองตามแบบฟอร์มที่ครูกำหนดให้นะครับ ครูจะให้แบบฟอร์มไปนะครับนักเรียนก็สรุปตามแบบฟอร์มนะครับ ก็คือเอาโครงการที่นักศึกษาเขียนเมื่อกี้นะครับมาสรุปนะครับมีอะไรบ้าง รายงานผลเมื่อสิ้นสุดโครงการนะครับก็คือ เมื่อคิดว่าเมื่อระยะเวลาที่เราทำโครงการเสร็จทีนี้เรามารายงานผลกันนะครับก็คือ1ระยะเวลาดำเนินงานนะครับ เริ่มโครงการวันที่ 1 เดือนมกราคม พ.ศ. 2563 สิ้นสุดโครงการวันที่ 30 เมษายนนะครับวันที่ 30 เดือนเมษายน พ.ศ. 2563 รวมเวลากี่วันกี่เดือน นะครับดำเนินงานนะครับดำเนินงานใช้เวลา สมมติถ้าเป็นปีเราก็ใส่ไปนะครับกี่ปีกี่เดือนกี่วันใส่ให้หมดนะครับ อันนี้อยู่ที่เราเขียนโครงการมาเมื่อกี้นะครับ ต่อไปนะครับ ต้นทุนนะครับต้นทุนการผลิตการบริการต้นทุนมีอะไรบ้าง ต้นทุนที่เราลงทุนไปนะครับเราใส่ไปนะครับ กี่บาท500 บาท 2,000 บาทแล้วแต่นะครับ 3 จำนวนผลผลิตที่ได้การบริการทั้งหมด นะครับสมมติว่าปลูกทุเรียนผลผลิตที่ได้ทุเรียน2 ตันอะไรประมาณนี้นะครับ การจัดจำหน่ายบริการเราจำหน่ายที่ไหนจำหน่ายอย่างไรนะครับ เราใส่รายละเอียดมาจำหน่ายที่ตลาดจำหน่ายทางเว็บไซต์นะครับ ส่วนจำหน่ายออนไลน์นะครับบริการส่งถึงที่อะไรเราก็ว่ากันไปนะครับ ต่อไปนะครับราคาจำหน่ายต่อหน่วย นะครับราคาต่ำสุดหน่วยละถ้าขายผล ขายทุเรียนก็ราคาสูงสุดหน่วยละ ก็เป็นหน่วยละก็คือสมมติว่า ต่ำสุดกิโลละ100บาท ราคาสูงสุดหน่วยละกิโลละ200บาทนะครับ ราคาเฉลี่ยหน่วยละเราก็เอามาหารกันเฉลี่ยได้เท่าไหร่นะครับ เฉลี่ยก็ประมาณ101 100 บาทต่อกิโลอะไรอย่างนี้นะครับ เราใส่เข้าไปนะครับ ให้ครบนะครับต่อไปแหล่งจำหน่ายนะครับ ที่ไหนบ้างนะครับแหล่งจำหน่ายตลาดใกล้บ้านก็2จำหน่ายทางออนไลน์3ตลาดในตัวอำเภอ4ตลาดในตัวจังหวัดอันนี้แล้วแต่นะครับเราใส่ไป เราขายที่ไหนเราก็ ใส่ให้หมดให้ครบนะครับ ต่อไปนะครับรายได้กำไรขาดทุนนะครับในการทำโครงการเราต้องจดไว้ด้วยนะครับ รายได้เท่าไหร่ขายได้เท่าไหร่ ได้กำไรหรือว่าขาดทุนเท่าไหร่เราใส่ไปนะครับ8นะครับการแบ่งผลกำไรนะครับหรือว่าขาดทุนถ้ามีผู้ร่วมงานนะครับ ถ้ามีผู้ร่วมงานหลายคนเราแบ่งกันแล้วได้กำไรคนละกี่บาทหรือว่าพอมาเฉลี่ย หารกันแล้วปรากฏว่าขาดทุนนะครับก็ใส่ไปนะครับถ้าว่าคนเดียวก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเขียนนะครับอันนี้ในส่วนของถ้ามีผู้ร่วมงานนะครับ ต่อไป9ทรัพย์สินคงเหลืออะไรบ้างนะครับถ้าเราทำโครงการ สมมติว่าเราปลูกทุเรียนที่เหลือก็ที่ดินคิดว่าคงจะเหลือนะครับที่ดินจำนวน3ไร่ มูลค่ากี่บาท 200,000 บาท ที่ยังเหลืออยู่ครับ พอสิ้นสุดโครงการนะครับหมายถึงว่ารอบหนึ่งถ้าเราปลูกทุเรียนรอบขายรอบแรกพอ เหลือนะครับจำนวนต้นทุเรียนจำนวน ที่เหลืออยู่จำนวน500ต้นมูลค่า 500,000 บาทอันนี้แล้วแต่นะครับ ทรัพย์สินทั้งหมดนะครับที่เหลืออยู่นะครับจากการดำเนินโครงการเราก็ใส่มาให้หมดนะครับ ต่อไปปัญหาอุปสรรคและแนวทางแก้ไขมีอะไรบ้างปัญหาอุปสรรค เช่น มีคู่แข่งมากเกิดทำให้เกิดการ ตัดราคากันนะครับแนวทางแก้ไขเราก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบการขายปรับเปลี่ยนแพ็กเกจจิ้ง แล้วแต่นะครับเราทำแพ็กเกจให้ดูดีกว่าส่งขาย อาจจะจากขายเป็นลูกก็แกะขายเป็น ขายเมล็ดแพ็คนะครับแยกนะครับไม่ต้องขายเป็นลูกขายเป็นครึ่งกิโลอันนี้แล้วแต่นะครับ การตัดสินใจนะครับเราควรดำเนินการต่ออย่างไรดำเนินการต่อระบุเหตุผลเพราะว่าทำแล้วได้ผลกำไรดี นะครับเราก็ดำเนินการต่อหรือว่า ดำเนินการมีเหตุผลอะไรเราก็ทำไป นะครับ ถ้าว่าไม่ดำเนินการต่อเราก็เขียนไปนะครับแล้วก็12ข้อคิดเห็นของผู้รู้นะครับอันนี้เราก็ ให้ผู้รู้ได้ลงข้อคิดเห็นแล้วก็ ว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ลงชื่อวันเดือนปีที่สรุปให้เรียบร้อยนะครับนี่คือการสรุปการรายงานผลนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะครับ ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาที่เรียนรู้กันในวันนี้ ครูหวังว่านะครับนักศึกษาทุกคนคงจะได้รับความรู้และความเข้าใจเนื้อหากันมากขึ้นนะครับ นักศึกษายังมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจ ในส่วนใดส่วนหนึ่ง ขอให้นักศึกษากลับไปทบทวนได้จากแบบเรียนของกศน.ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อน สวัสดีครับ